อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อติดตามเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากทางช่องกดเลย ครับผมครับสวัสดีครับผม kunman เกม Channel นะครับผมตอนนี้เราก็อยู่กับเกม Medieval Dynasty นะครับผมมาอย่าเรามาต่อกับเกมนี้กันต่อเลยดีกว่าหลังจากที่เราไม่ได้เล่นกันมาหลายวันนะครับผมเนื่องจากว่าไปต่างจังหวัดมาเอ้ยวันนี้ก็กลับมาฟาร์มกันอีกครั้งหนึ่งนะครับผม ก่อนอื่นก็ตัดต้นไม้ก่อนเลยภารกิจของผมในวันนี้นะฮะเดี๋ยวผมจะต้องพยายามเก็บของป่าล่าสัตว์นะครับผมแล้วก็เอาของไปขายในเมืองนะฮะเพื่อที่จะซื้อเมล็ดพืชนะครับผมเอามาปลูกที่บ้าน ก่อนอื่นก็ต้อง เก็บพวกไม้ stick ต่างๆก่อนแบบนี้ นี่แน่เก็บให้หมดเลยแล้วก็เปิบครับอุปกรณ์นะครับผมนี่โอเคครับขวานกันเลยเพราะว่าขวานเราพังนะฮะ ปุ๊บเรียบร้อยมาตัดต่อครับผม ก่อนอื่นเราต้องคราฟหอกด้วยนะฮะเพราะว่าเดี๋ยวผมจะเข้าไปล่าสัตว์นี่ ปึ๊บโอ้โห ก็อย่างที่ผมบอกนะครับผมเฮ้ยในเกมนี้ผมจะสวมบทบาทเป็นนายพรานจอมโหดนะครับผมเราจะล่าทุกสิ่งทุกอย่างอย่างไม่หยุดยั้งนะครับผมแล้วก็เอาไปขายนะฮะ ปุ๊บ โอเค ครับหอกกันเลยอันดับแรกผมจะคราฟมาสัก 4-5 อันแล้วกันนะโอเคครับไปเรื่อยๆแล้วกันชูแวบโอ้ ตอนนี้ผมก็ได้หอกมาแล้วนะครับผมประมาณ4อันนะก่อนอื่นก็ต้องทำการกด F แล้วก็ติดตั้งไว้ที่เลข3แบบนี้มาเราจะออกล่าสัตว์กันนะครับผมไม่ว่าจะเป็นตัวอะไรก็ตามเฮ้ยกวางกวางเฮ้ย มันวิ่งหนีไปแล้วครับผมให้ตายเถอะ ไอ้เจ้าพวกนี้ ตามรอยมันไปตามรอยมันไปครับผม มองซ้ายมองขวาดีนะครับผมเพราะว่าในป่าแห่งนี้มันไม่ได้มีแต่กวางนะครับผมบางทีก็เจอหมูป่าบางทีก็เจอเจ้าหมีร้ายบางทีก็เจอเจ้าหมาป่า จึ๊กโอ้โหไม่ได้มีความแม่นเอาซะเลยให้ตายเถอะ เอ๋มันไปแล้วว่ะ ปุ๊บ เอ๊ะเมื่อกี้ตัวอะไรครับผมอ๋อน่าจะเป็นหมาจิ้งจอก มันไปอีกละเฮ้ยให้ตายเถอะ ไอ้พวกนี้มันหูไวเหลือเกิน ค่อยๆสะกดรอยตามมันไปเรื่อยนะ เราจะต้องค่อยๆฝึกฝนทักษะในการเป็นนายพรานนะครับผม ค่อยๆย่องครับผมค่อยๆย่อง ต้องให้โดนหัวนะครับผมมันจะโดนทีเดียวแล้วตายเลยนะ ปุ๊บเฮ้ยวืดอีกแล้วให้ตายเถอะ โอ้อ้าวหอกหายเอานี่หอกอยู่ตรงนี้ครับผมไอ้บ้าเอ้ย ตีเนี่ยจิ้มตูดมันเลยตามมันไปตามมันไปก็ตามมันไปเฮ้ยเฮ้ยขามันเดี้ยงครับผมขามันเดี้ยงเฮ้ยสังเกตได้ว่าขามันเดี้ยงอึ๊บ มันหนีไปได้ครับผมเฮ้ยไอ้เจ้าพวกนี้มันช่างรวดเร็วเหลือเกินไม่เป็นไร เราตามมันไปเรื่อยๆนะฮะอย่าใจร้อน เฮ้ยนี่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  เอ้ยไม่โดนอีกอะเฮ้ยมันนิ่งว่ะมันนิ่งว่ะ โอเคโดนอีกดอก โอ้ยังไม่ตายกันเนี่ยดูขามันนะครับผมตุ๊บปัดตุ๊บเป๋หมดแล้ว เฮ้ยเออจริงๆดูดิขามันเดี้ยงแล้วอะฮะกระเพกกระเพกอย่าเลยอะโอ้โห เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยดูเด้ดูเด้ดูขามันดิครับผมนี่โดนไปหนึ่งดอกโดนไปหนึ่งดอกเฮ้ยไอ้บ้าเอ้ยเก็บหอกก่อนเฮ้ยหอกนี่ก็คราฟยากเหลือเกินนะต้องตัดไม้เป็นต้นเลยนะเด็กดูขามันดิฮะเฮ้ยขาแบบแกว่งเลยนะฮะ โอ้โหเฮ้ย ไอ้นี่ เฮ้ยเอาหอกหายอีกแล้ว เฮ้ยอย่าคิดหนีนะเจ้ากวางเก็บไม้ก่อนดูเด็กขาเดี้ยงขนาดนี้ มันยังไม่หยุดหนีอีกครับผม <laughs> เฮ้ยดูเด็ นี่แน่นี่แน่เอาหอกฉันคืนมาเอาหอกฉันคืนมา เอาหอกฉันคืนมา อึ๊บอึ๊บอึ๊บโอเคได้หอกคืนแล้วครับผมได้หอกคืนแล้วเฮ้ยขอบใจมากเจ้ากวาง อ๋อเหมือนกับว่าหอกมันไปติดขามันครับผม เวลาเราดึงหอกออกปุ๊บมันก็เดินได้ปกตินะก่อนอื่นทำการติดตั้งก่อน ชแวบเอาไว้ที่เลข3นะฮะ ตามมันไปตามมันไปวันนี้ยังไงแกต้องเสร็จฉันเรียบร้อยครับผมเอ้ยเอ้ยไส้แตกเลยอ๋อไม่ใช่ไส้มันครับผมขามันตกใจนึกว่าแบบไส้ไหลโอ้ นี่จึ๊บจึ๊บโอเค ได้เนื้อกวางแล้วก็หนังกวางมาแล้วหาตัวต่อไปครับผม โอเค หมดแล้วใช่ไหม เดินทางต่อไปครับผม เฮ้ยหิวน้ำครับผมโอ้ยกินน้ำก่อนนี่น้ำในลำธารใสแจ๋วมากๆเลยเสียดายที่ไม่มีปลาสักตัวให้ตายเถอะกินน้ำเสร็จก็ต้อง กินเนื้อนี่เนื้อที่เราเอาติดตัวมานะครับผมกินไปเลยแบบเยอะๆจึ๊บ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 เรียบร้อย แล้วก็เดินทางต่อ ยังไงวันนี้เราต้องได้ทรัพยากรนะครับผมเอาไปขายในเมืองให้ได้มากที่สุดเลยนะ หาก่อนดูสิจะว่าไปนี่ผมไม่ค่อยเจอหมูป่า ไม่ค่อยเจอสัตว์อื่นเลยนะครับผมเจอแต่กวางนะฮะป่าแถบนี้ ก่อนอื่นเดี๋ยวเราแวะไปดูกรงกระต่ายที่เราดักเอาไว้ก่อนนี่ได้แล้วหนึ่งตัว ปึ๊บกรงพังเลยให้ตายเถอะ อะไรวะ อะไรวะ ดักทีเดียวพังเลยวะ เฮ้ย ผมว่าเราตั้งกรงใหม่ดีกว่าเอาไว้แถวนี้แล้วกันนี่ กรงกระต่ายนี่เราสามารถที่จะเอาวางไว้ตรงไหนก็ได้นะครับผมรับรองว่าติดหมดฮะ ผมว่าเราเข้าไปในเมืองกันดีกว่า เอาพวกเศษกิ่งไม้นะครับผมอะไรที่เราฟาร์มมาได้ฮะเอาไปขายก่อนเฮ้ยตอนนี้ไม่มีตังค์ใช้ อ๋อสวัสดีครับคนหายไปไหนกันหมดเนี่ยบ้านนี้เมืองนี้ เฮ้ยเดี๋ยวก่อนนะ แล้วป้าขายผักอยู่ที่ไหนเนี่ย ผมจำบ้านป้าขายผักไม่ได้ครับผมมันจะมีป้าอยู่คนหนึ่งครับผมที่เขาขายพวกเมล็ดพืชอยู่อะ บ้านนี้ปะวะอันนี้ไม่ใช่บ้านนี่หว่า น่าจะสองหลังนี้ละมั้งหลังไหนสักหลังเนี่ยแหละฮะ เดี๋ยวลองดูหลังแรกก่อนนะฮะเฮ้ยตรงนี้มีจอบด้วยว่ะ เฮ้น่าสนใจ นี่ฉันไม่อยากสวมวิญญาณเป็นขโมยเลย แต่ว่ามันวางของล่อตาล่อใจเรามากเฮ้ยสวัสดีไอเด็กน้อย เฮ้ยนี่ไงป้าขายผัก โอ้ก่อนอื่นผมจะซื้ออะไรดีวะ เราจะเอาอะไรขายดีฮะ ปึ๊บขอดูก่อนนะ นี่มีดที่เรา craft มานะครับผม2อัน Stone Knife นะครับผมอันนี้ขายทิ้งไปเลยดีกว่ามั้งผมว่านี่ไงขายไปเลย2อัน ปึ๊บได้11บาทนะครับผมอันละ11บาทก็ขายไปครับผมเอาเงินมาใช้ก่อน ไอ้พวกนี้เก็บเอาไว้ พวกหอกไม้นี่เก็บเอาไว้นะครับผมเพราะว่ามันเป็นของทำมาหากินของเรานะฮะเฮ้ยไอ้พวกเนื้อนี่ถูกมากๆเลยนะทั้งที่หายากมาก เอาเมล็ดข้าวสาลี่กันแล้วกันครับผมอ่ะ ซื้อได้กี่เม็ดเนี่ย เฮ้ย3เองเหรอ ให้ตายเถอะเฮ้ยเงินเรามันช่างน้อยเหลือเกินโอเคครับผม3ก็3จัดไปเต็มที่เลยปึ๊บนั่นแหละ ไหนดูซิได้มายัง ปึ๊บข้าวสาลีนี่ได้มา3เมล็ดนะฮะ อ่ะขอบคุณมากครับป้า เดี๋ยวหลังจะมาอุดหนุนใหม่นะ กูดบาย ปึ๊บ นี่เดี๋ยวก่อนสวัสดีเจ้าเด็กน้อยเอ้ยฟันหัวแตก มาเฮ้ยเดี๋ยวก่อนนะ อันนั้นแน่วางของรอดตารอดใจเหลือเกิน เฮ้ยไม่ได้ไม่ได้โอ้ไม่ฉันจะไม่ทำเช่นนั้นฉันจะไม่ทำเช่นนั้นอันขาดเฮ้ยเราเป็นคนดีเฮ้ยเราจะไม่ยอมขโมยของชาวบ้านเป็นอันขาด เฮ้ยขวานหินครับผม2เล่มเลยรู้สึกว่าไอ้ของพวกนี้นะครับผมที่เราขโมยมาจากหมู่บ้านเนี่ยมันจะไม่สามารถที่จะขายได้นะแต่ว่าเราสามารถที่จะเก็บเอาไว้ใช้เองได้นะเฮ้ยมีดเหล็กเว้ยมีดไอรอน เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน save ก่อน save ก่อน มันต้องลองหน่อยครับผมมันต้องลองหน่อยต้องวัดใจกันหน่อยแล้วต้อง save ครับผม ถ้าติดค่าลบปุ๊บถ้าโดนจับได้เมื่อไหร่ผมจะโหลดใหม่ จิ๊บ มีด iron เนียนๆเลยครับผม เนียนเลย เฮ้ย หันซ้ายหันขวาก่อนเจ้าของบ้านไม่อยู่ ปุ๊บเฮ้ยขโมยได้ไม่ผิด เจ้าของไม่เห็นไม่ผิด <laughs> เฮ้ยอย่างนี้ ผมว่าเราตะเวนขโมยของตามบ้านแม่งเลยเว้ย สวัสดีครับผมสวัสดีครับ จอบเหล็ก <laughs> ไม่จอบเหล็ก เอาให้หมด จอบเหล็ก ขโมยขโมยจุ๊บจุ๊บเอาหมดเว้ยเอาหมด เฮ้ย ขอโทษนะป้าเฮ้ย ผมจำเป็นต้องใช้ของพวกนี้ครับคลิปนี้ทำเพื่อความบันเทิงนะครับผมเด็กๆที่ดูอยู่นะครับผมกรุณาอย่าลอกเลียนแบบนะครับผมเฮ้ยมันเป็นแค่การแสดงนะครับผมแต่ว่าเป็นการแสดงที่ฝังอยู่ในสันดานนะฮะเฮ้ยทุยโอเค เฮ้ยผมจะลองเอาของที่ขโมยมาลองขายป้าจะขายได้ไหมเฮ้ยเหมือนจะขายไม่ได้จริงด้วยว่ะขึ้นตัวแดงนะฮะ ถ้าขายนี่ไปแบบเฮ้ยนี่มันจอบของฉันนี่หวะ อะไรอย่างงี้เปล่า น่าจะขายไม่ได้นะฮะเฮ้ยถ้าหากว่าเราเอาของที่เราขโมยจากหมู่บ้านนี้แต่ว่าเอาไปขายหมู่บ้านอื่นนี่มันจะได้ปะวะเขาอาจจะรับซื้อก็ได้นะเอ้ยใช่ไหมแล้วก็ไปขโมยของจากหมู่บ้านนู้นมาขายหมู่บ้านนี้วนไปก็วนมาเฮ้ยเฮ้ยน่าลองน่าลองโอเคเดี๋ยวซิเราขายอะไรได้บ้างครับผมมา แล้วก็ซื้อเมล็ดแครอทต่อนะครับผมได้กี่เมล็ด2เมล็ด3เมล็ด4 5เอามาเลยครับผมจัดมา โอเค goodbye ป้าเดี๋ยวหลังจะแวะมาใหม่ โอเคครับผมเฮ้ยนี่เสียมไม้เฮ้ยสองอันสองอัน เอาหมดครับผมบอกว่าเลยว่าผ่านอะไรหยิบหมด <laughs> โอเคเดี๋ยวเรากลับบ้านไปปลูกผักกันดีกว่าครับผมโอ้โหตัวหนักอ่ะดูดิ เฮ้ย ตัวยังหนักอะครับผมตอนนี้ มาก่อนอื่นเรามาวางแปลงผักกันนะครับผม นี่ผมว่าเรามาปลูกฝั่งนี้ดีกว่าคราวที่แล้วผมปลูกอีกฝั่งหนึ่งนะฮะ นี่ตรงนี้น่าจะ work กว่า เราจะได้แบบแยกส่วนกันไปเลยนะฮะ ปึ๊บ เอาตรงไหนดีเอา เฮ้ย คือมันไม่สามารถที่จะหมุนไออาณาเขตตรงนี้ได้ครับผมมันแปลกๆไม่เป็นไรไม่เป็นไร วางตรงไหนได้ก็วางตรงนั้นแหละฮะ ปึ๊บแล้วก็ ลากมา เอาอีก ปึ๊บปึ๊บ โอเค เอาแค่นี้ก่อนแล้วกันนะผมว่าโชะเรียบร้อย นี่เขาบอกเราทำการพรวนดินด้วยนะ ปึ๊บ ก่อนอื่น เอาจอบที่เราขโมยมานะฮะชแมปนี่จอบไอรอนด้วยของดี ของดีครับผมขายไม่ได้ก็เก็บเอาไว้ใช้เองนะฮะ เดี๋ยวผมจะลองเอาไปขายอีกหมู่บ้านหนึ่ง <laughs> โอเคปุ๊บอันนี้ ทำการพรวนดินก่อนชุเดะชุเดะ นั่นแหละ นั่นแหละ ปั๊บ ปั๊บ โอเคนี่พรวนให้หมดเลย ชุเดะ เอ้ย เรียบร้อย รู้สึกว่า ถ้าหากว่าเราจะหว่านเมล็ดนะครับผมเราจะต้องมีในส่วนของกระเป๋าด้วยนะครับผมเดี๋ยวเราไปหากระเป๋าก่อนปึ๊บ กระเป๋านี่ต้องใช้หนังในการคราฟนะฮะในบ้านเรามีหนังอยู่ เดี๋ยวผมดูซิ ของอันไหนที่ไม่ได้ใช้นะครับผมก็เอาเก็บใส่กล่องไปก่อนแล้วกัน นี่เก็บไปก่อนไอ้พวกของแดงพวกนี้ครับผมเขาเรียกของร้อนของร้อน <laughs> ของร้อนไม่ของแดงโอเคปึ๊บ อันนี้เรากดใช้อยู่เอาหนังมาครับผม เดี๋ยวเราจะมาคราฟในส่วนของกระเป๋ากันนะครับผมเพราะว่าในการหว่านเมล็ดพืชนะครับผมมันต้องใช้ กระเป๋าในการใส่เมล็ดพืชนะฮะ เอ๊ะเดี๋ยวกันนะ คราฟกระเป๋ามันคราฟตรงไหนนะเดี๋ยวผมหาก่อนนะ โอเคนี่เจอแล้วโหมดนี้เองปึ๊บคราฟกระเป๋ามาฮะ นี่หนังสัตว์เรามีค่อนข้างที่จะเยอะนะครับผมเพราะว่าผมเป็นสายล่าสัตว์โดยเฉพาะเลยโอ้ นี่ได้มายัง อันนี้เป็นหนังที่เรายังไม่ใช้เก็บกลับเข้ากล่องไปนะครับผมแล้วก็ โอเคนี่ไง Simple Bag นะครับผมเป็นกระเป๋าแบบ basic ก่อนอื่นก็ต้องกดติดตั้ง เอาไว้ที่เลข8ดีกว่า เพราะว่าเลข8เราไม่ค่อยได้ใช้ ไปหว่านเมล็ดพืชกันเถอะพวกเรา ไหนดูซิวิธีการปลูก กดไปที่กระเป๋าใช่ไหม ปึ๊บแล้วก็กด คลิกขวา เลือกเมล็ดพืช อันนี้เป็นแครอทครับผมเราเลือกแครอทกันดีกว่าโชะแล้วก็ทำการหว่าน ปึ๊บ นี่เลย ไอ้พวกเมล็ดพืชพวกนี้นะครับผมมันสามารถที่จะปลูกได้เฉพาะฤดูกาลนะครับผมเพราะฉะนั้นเราต้องดูด้วยนะครับผมว่าตอนนี้เป็นฤดูไหนนะครับผมสมควรที่จะปลูกพืชชนิดไหนนะ นี่ถ้าสังเกตนะครับผมเมื่อ part ที่แล้วที่ผมเล่นนะครับผมมันจะเป็นคนละ save กันนะคือผมได้ทำการเล่นใหม่เนื่องจากว่าเมื่อ part ที่แล้วผมเสียเวลาในการย้ายบ้านค่อนข้างที่จะเยอะนะนี่แล้วก็ที่เป็นกากบาทสีเหลืองคือเป็นเมล็ดพืชที่ไม่สามารถที่จะปลูกได้ในหน้านี้นะครับผมเพราะฉะนั้นนี่ไอ้พวกที่ไม่ขึ้นกากบาทนี่ปลูกได้หมดเลยอันนี้เป็นเมล็ดข้าวที่เราซื้อมานะฮะ หว่านไปเลย นี่หน้านี้เราก็จะปลูกข้าวกับแครอทไปก่อนแล้วกันนะ เล็กเมล็ดหนึ่งโอเคหมดละ โอเคเดี๋ยวผมจะทำการขยายแปลงปลูกผักของเราเพิ่มนะครับผมนี่ถึงเราจะเป็นสายล่าสัตว์แต่ว่าเราก็ต้องปลูกผักกินด้วยนะ จะวางไว้ตรงไหนดี พอดีเมื่อคืนนะครับผมออกไปหาของป่ามาไปเก็บพวกกิ่งไม้นะฮะกิ่งไม้นี่เป็นอะไรที่ หาได้ง่ายที่สุดนะครับผมแล้วก็ขายได้แบบ จะเรียกว่าราคาดีไหมอ่ะมันก็ไม่ดีนะกิ่งละบาทแต่ว่ามันหาง่ายไงเก็บแป๊บเดียวก็ได้เป็นร้อยกิ่งแล้วอ่ะ ปุ๊บ โอเคเราจะขยายแปลงปลูกผักแถวๆนี้แล้วกัน ปั๊บ นี่ เราได้เมล็ดพืชมาอย่างเยอะเลยนะปุ๊บเอาแปลงใหญ่ๆเลย โอเค ก่อนอื่นก็พรวนดินกันเลยเฮ้ย level up ครับผม เยี่ยมไปเลยนี่ปุ๊บ ไม่น่าเชื่อเลยครับผมว่านายพรานอย่างเราต้องผันตัวมาเป็นเกษตรกรให้ตายเถอะเฮ้ยเนื่องจากว่าเกมนี้นะครับผมไม่ว่าเราจะทำอะไรก็ตามนะครับผมมันจะกลายเป็น skill หมดเลยนะไม่ว่าเราจะปลูกผักตัดต้นไม้ล่าสัตว์หาปลา ฟาร์มของอะไรแบบนี้นะครับผมมันจะกลายเป็นค่าความสามารถหมดเลย เพราะฉะนั้นทำไปเถอะครับผมเกมนี้จงทำต่อไปจงอย่าหยุดยั้งเฮ้ย แต่ว่า ความมุ่งมั่นของผมคือการเป็นนายพรานที่สุดยอดที่สุดในปฐพีแห่งนี้นะฮะ เอาเช แต่ว่านายพรานก็ต้องกินผักนะครับผม ไอ้ผักพวกนี้ขายมันก็ไม่ได้ราคาอะไรหรอกครับผมแต่ว่าเราปลูกเอาไว้กินเองก็ได้ฮะ ถ้าหากว่ามันเหลือก็ เอาไว้ขายอะไรประมาณนี้ นี่หว่านเมล็ดเลยผมซื้อเมล็ดมาเยอะนะฮะ ปึ๊บนั่นแหละ ตึ๊บโอเจ ผมว่านะครับผมธุรกิจที่ทำเงินได้ดีที่สุดในเกมนี้นะ คือการแบบสร้างหมู่บ้านคราฟของอ่ะพวกหมู่บ้านทำเครื่องมือเครื่องไม้นะครับผมแล้วก็ เลี้ยงสัตว์ เพราะว่าสัตว์แต่ละตัวนี่ราคาแบบโคตรแพงเลยนะถ้าเราเลี้ยงสัตว์แบบเป็นฟาร์มใหญ่ๆนะแล้วก็มีวัวสัก100 ตัวนะขายตัวละ 2,500 นี่นะโอ้โหเคมันจะโคตรรวยเลยนะครับผม <laughs> โอเคโอเค นี่กวางกวางกวางครับผมอยู่ใต้ต้นไม้ โชว์เรียบร้อยน่าจะโดนนะครับผมนี่โดนสิครับเลือดอาบอ้าวหอกหายอีกแล้ว เฮ้ย ให้ตายเถอะ เฮ้ยนั่นไงนั่นไงมันวิ่งไปตรงนู้นครับผมเอ๊ะ ตรงไหนวะ คือตรงนี้กวางแม่งโคตรเยอะเลยครับผม ตามไปตามไปตัวไหนที่มันวิ่งกระเพกกระเพกก็ตัวนั้นแหละฮะ นี่ไงนี่ไงนี่ไง ตัวนี้ครับผมน่าจะเป็นตัวนี้ ตัวนี้แหละตัวนี้แหละย่อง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 สุมวิญญาณนายพรานนะฮะ เฮ้ยมีหมาจิ้งจอกอยู่ด้านขวา โชเดโอ้ยปากติดติดติด นี่เข้าขาซ้ำอีกทีนึงโอ้โหกว่านี่เรียบร้อยฮะ เก็บเนื้อมันมา นี่ โอเคปุ๊บ นี่ ในการเล่นเกมนี้นะครับผมอาจจะตัดคลิปเยอะหน่อยนะเพราะว่ามันเป็นเกมที่แบบ ใช้เวลาฟาร์มโคตรเยอะเลยครับผมโคตรจะดูดวิญญาณเลยฮะ <laughs> เรียกได้ว่าถ้าดูกันไปเรื่อยๆแล้วก็อาจจะมีคนนอนหลับก็เป็นได้นะฮะขนาดคนเล่นเองจะหลับเลย ปุ๊บ กดสายตาสแกนก่อนโอเคครับผม เฮ้ยแถวนี้ไม่ค่อยมีกวางแล้วว่ะสงสัยจะล่าหมดป่าละ ปึ๊บ ไอ้มันไปไหนกันหมดเนี่ยเจ้ากวาง เจ้ากวาง เฮ้ยหายไปไหนหมดวะ นี่ปุ๊บ เวลาเรากดเอเตเลตนะครับผมมันจะกลายเป็นใช้สายตาสแกนนะฮะมันจะมองเห็นแบบพวกทรัพยากรนะครับผมเฮ้ยหมูหมูหมู เฮ้ยหมูตัวแรกในชีวิตของผม ในที่สุดเราก็เจอหมู โอ้โห ปากหัว ปากหัวเข้าไปเลยครับผม นี่ แล่เนื้อมาเลยโอ้โห มีดที่เราใช้นี่เป็นมีดไอรอนนะครับผมมีดอย่างดีที่ขโมยเขามา <laughs> โอเค ย่างเนื้อก่อน เนื้อผมมีอย่างเยอะเลยครับ บอกเลยว่ากินได้ตลอดชีวิตครับผมถ้ามุ่งมาทางสายนี้แล้วก็ ปึ๊บรู้สึกว่าวันพรุ่งนี้จะเข้าสู่หน้าใหม่แล้วนะครับผมน่าจะเป็นหน้าร้อนนะฮะ หน้าร้อนนี่ปลูกอะไรไม่ค่อยขึ้นนะครับผม ไม่แน่ใจว่าผลผลิตที่เราทำเอาไว้นะครับผมมันจะงอกงามหรือเปล่าโอเค ปึ๊บไหนดูซิ ปั๊บ อันนี้เอ้ยอันนี้รู้สึกว่ามันจะเพิ่มเลือดนะเนี่ยไอ้เจ้าต้นเนี้ย อันนี้เห็ดราคา3 บาท อะไรที่เราไม่ได้ใช้นะครับผมเก็บเข้ากล่องไปก่อนเห็ดที่เก็บสะสมไว้ก่อนนะฮะ ปั๊บเผื่อว่ามันเอาไว้ทำยาทำกับข้าวได้นะครับผม ปึ๊บ carrot seed เอ้ยเหลืออยู่2 เม็ดเอาไปปลูกเพิ่มดีกว่า ไหนตรงไหนมีแปลงว่างๆบ้าง แครอทนี่ไงตรงนี้แปลงว่างอยู่ ปึ๊บ รีบๆโตนะเจ้าแครอท โอเคครับผม โอเคเดี๋ยวเราเข้านอนกันดีกว่าแล้วก็พรุ่งนี้เช้านะครับผมก็จะเข้าสู่หน้าใหม่แล้วนะ ปึ๊บ หลับดีกว่าเอายังหลับไม่ได้เหรออ๋อต้องรอนับถอยหลังก่อน ปึ๊บโอเคอ๋อมันต้องหลับให้เป็นเวลาด้วยนะ ปึ๊บ เข้าสู่เช้าวันใหม่ ฤดูกาลใหม่นะครับผมตอนนี้ เดี๋ยวเราไปดูผลผลิตของเราเด้ขึ้นยัง เฮ้ยขึ้นเป็นงอกๆออกมาแล้วอ่ะมันเก็บได้ป่าวะเนี่ย เฮ้ยแล้วถ้าผมจะเก็บผมจะเก็บยังไงมันต้องใช้มือเก็บหรือว่าต้องใช้เคียวเฮ้ยแต่เคียวมันด้ามละ800เลยนะเฮ้ย800หรือ600ว่าจะไม่ได้ละที่เขาขายอยู่ในเมืองอ่ะ นี่เก็บไม่ได้นะฮะ ผมว่ามันน่าจะยังไม่โตดีนะฮะอาจจะต้องปล่อยไว้พักหนึ่ง โอเค เดี๋ยวผมจะเดินทางไปที่หมู่บ้านอีกฝั่งหนึ่งนะครับผมรู้สึกว่าผมจะมี quest นะครับผมให้เราไป ช่วยนายพรานนะครับผม จากการโจมตีของหมาป่านะครับผมโอเคไป ปึ๊บเราเดินทางกันเลยดีกว่านี่น่าจะไกลอยู่นะฮะ โอ้ตรงนี้เป็นทางเดินหน่อยทำอย่างดีเลยฮะ คือเกมนี้ผมชอบมากนะมันแบบวิวทิวทัศน์มันแบบสบายหูสบายตาดีนะ มันเหมือนกับว่าเราได้ใช้ชีวิตอยู่ท่ามกลางธรรมชาติครับผมมันคือการ survivor แบบสามัญชน เฮ้ยนี่อะไรเนี่ยมันเหมือนกับเป็นไม้ผุๆพังๆเฮ้ยมีเกวียนครับผมมีเกวียนอยู่ตรงนี้อันหนึ่ง เดี๋ยวกันนะ เฮ้ยมีของด้วย เฮ้ยกระติกน้ำ กระติกน้ำฟรี โอเค นี่อะไรเนี่ย เฮ้ยขวานเหรอ อ๋อไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ ตรงนี้รู้สึกว่าจะเป็นแหล่งน้ำเล็กๆนะฮะโอเคเดี๋ยวเราแวะกินน้ำก่อน แล้วก็เอากระติกน้ำที่เราได้เมื่อกี้นะครับผมเอามากรอกน้ำด้วยนะ นี่ตรงนี้น้ำใสเดี๋ยวกันนะมีจระเข้หรือเปล่าเฮ้ยตัวอะไรวะอ๋อกระต่าย <laughs> กระต่ายอยู่ในน้ำกดติดตั้งเหรอแล้วก็เอาไปวางไว้ที่ตรงไหนดี เวลาจะกรอกน้ำก็กดตัว E นะครับผมนี่ไงปึ๊บน้ำเข้าแล้ว นี่เอาอันนี้มาใช้ด้วย แล้วก็กดติดตั้ง กดเลข6กรอกน้ำ ปึ๊บ เยี่ยมทีนี้เราก็จะมีน้ำกินระหว่างทางแล้วนะฮะโอ้โห สุดยอดจริงๆเลยไปออกเดินทางต่อกันดีกว่า นี่ไงบ้านหลังนี้ น่าจะใช่นะฮะ โอ้โหเฮ้ยแล้วมาปลูกอะไรอยู่กลางป่าวะเนี่ยอย่างหลอน เฮ้ยแต่ว่ามันก็ธรรมชาติดีนะก่อนอื่นเซฟกันเลยครับผม ปั๊บ สวัสดีครับมีใครอยู่หรือเปล่า คนนี้ชื่อแซมโบนะครับผม ปึ๊บคุยกับเขาหน่อย โอเคครับผมนี่รับ quest มันเป็นที่เรียบร้อยนะฮะ ไหน ก่อนอื่นนะครับผมเราต้องออกไปกำจัดหมาป่าให้เขานะฮะปุ๊บแล้วหมาป่ามาอยู่ตรงไหนวะเนี่ยเดี๋ยวก่อน หมาป่าหมาป่า หมาป่าอยู่ตรงไหนล่ะ แล้วก็ไม่มีแบบ mark ให้เรานะครับผม <laughs> ว่าหมาป่ามันยืนอยู่ตรงไหนเนี่ย ต้องหาเองนะครับผมคือหมาป่ามันจะอาศัยอยู่บริเวณแถบนี้แหละครับผมเราต้องหาเองครับ ต้องยืนอยู่บนที่สูง เฮ้ยผมว่าผมเห็นแล้วผมเห็นแล้ว ผมเห็นแล้วครับผมนี่ไงหลังดำๆมีกี่ตัว มีกี่ตัวครับผม มาเด้อ โอ้ยพลาดจิบมา อุ้ยอุ้ยอะไรเนี่ย มาเด้ เฮ้ยมีการหอนตอบรับด้วยว่ะแปลว่ามันต้องมีอีกตัวหนึ่งครับผมไอตัวนี้หอนแล้วมีเสียงหอนตอบครับผม เฮ้ sound effect ชัดเจนมากครับผม โอ้โหนี่เราเก่งถึงขนาดแบบฟังเสียงหมารู้เรื่องเลยวะเนี่ย ไม่ธรรมดาจริงครับผมโอ้โหวิญญาณนายพรานเข้าสิง เลาะเนื้อหนังมันออกมาแบบนี้ ปึ๊บเฮ้ย รู้สึกว่าจะได้เป็นขนสัตว์นะครับผมเป็นขนหมาป่ามานะ เดี๋ยวเราตามหาใหม่ตัวครับผมน่าจะมีอีกตัวหนึ่ง ไหนเอ่ยอยู่ตรงไหนเนี่ย แล้วจะรู้ได้ไงครับผมว่ามันอยู่ตรงไหนคือต้องเดินหาเองเหรอ เฮ้ย เฮ้ยนี่ไงนี่ไงนี่ไงสวัสดี นี่ต้องชิงลงมือก่อนขาเดี้ยงหนึ่งข้างเอ้ยอีกทีหนึ่งอีกทีหนึ่ง ตึกโอเค โอเคเรียบร้อย เอาเนื้อหนังของแกมา ปึ๊บ รู้สึกว่าด้านหน้ามันจะมีบึงนะครับผมน่าสนใจมากๆเดี๋ยวเราไปดูกันเห็นไหมเป็นบึงน้ำอยู่ด้านหน้า โอ้โห เอาแล้วหอกผมไปไหนวะ หอกอันแรกที่เราปาออกไปแม่งหายว่ะ เอ้ยมีหมูป่าสองตัวมีหมูป่าสองตัวครับผมน่าสนใจ ล่าสิครับ รอเลยอยู่ มาน้องหมูอุดอุดและน้องหมูอุดอุด เข้ามาสิ มาเลย น้องหมูอุด หมักหัวไปเดน้องหมูอุดอุด นี่แหละฮะ เก็บ skill นักล่าไปเรื่อยๆเราจะกลายเป็นสุดยอดนายพราน ปึ๊บ นี่เหลืออีกตัวหนึ่งเหลืออีกตัวหนึ่งไอ้บึงน้ำอย่างนี้นะครับผมมันน่าจะมีจระเข้มันถึงจะ work เอ้ยอ้ายพลาดโอ้ยโดนเข้าให้แล้วโอ้ยโอ้ยโอ้ยหมูขวิดหมูขวิดเอาจิบหายหอกหอกหายหอกหายหอกหายหาหอกกัน ปุ๊บปุ๊บปุ๊บ มาเด้มาเด้ มาเด้กูจิ้มนะอย่าเข้ามานะเว้ย เฮ้ยเอาหอกหอกเหลือแค่อันเดียวว่ะ มาต้องไม่พลาด พุ่งไปเด้โอเค โอ้โหบาดเจ็บว่ะแล้วบาดเจ็บครับผม ไม่เป็นไร เอาเนื้อก่อนเอาเนื้อก่อน ได้อะไรมาครับผม โอ้ได้หนังกับเนื้อมา เยี่ยมมาก รู้สึกว่าผมจะต้องตัดไม้นะครับผมแล้วก็สร้างหอกใหม่นะ กลับไปที่บ้านนายพรานครับผม กลับมาแล้วครับ มาส่ง quest ก่อนดูซิ ไม่มีส่ง quest เหรอเฮ้ยเขาขายของด้วยนะ ไหนดูซิว่าขายอะไรบ้างครับผมปึ๊บนี่ไง เคมีธนูครับผม เฮ้ยน่าสนใจเฮ้ยแต่ว่าโคตรแพงเลย กระเป๋าน้ำครับเฮ้ยกระเป๋าน้ำอันละ200เลยเหรอ แต่ว่าเราขายได้33 บาทอ๋อ มันอยู่ที่การใช้งานด้วยนะ เอ้ยเดี๋ยวก่อนมีอะไรบ้างเนี่ยปุ๊บมีเนื้อหนังสัตว์แผ่นละ8 บาท ของเราอ่ะ ของเราขายได้แผ่นละ2 บาทแค่ โคตรขูดรีดอ่ะ โอ้ยพวกมึงนี่มันทำนาบนหลังคนชัดๆเลยนะเนี่ยเฮ้ยไอ้พวกคนเลวพ่อค้าคนกลางไอ้พวกขี้โกง ปุ๊บกด save กันเลยฮะ ขี้โกงนักใช่ไหมพวกมึง แหมมันต้องเจอคนอย่างเราครับผม save ก่อนเลย ขโมยสิครับ <laughs> จัดไปเฮ้ยนี่ไอ้ดอกอันนี้รู้สึกว่าจะแก้พิษได้นะเนี่ย มีอะไรไหมอันนี้ขโมยได้ไหมไม่ได้ เอาไม่หมดกระติกน้ำเอ้ยกระแป๋งน้ำเอาหมดครับผมอ่างอาบน้ำเหมือนเนี่ย ไหนมิลิกมิลิกขวานะเอา เฮ้ย เอาให้หมด โอเคครับผมรู้สึกว่าเราจะต้องไปส่ง quest ที่หัวหน้าหมู่บ้านนะครับผม ไป โอ้โหเดินทางไกลแล้วฮะ เดินทางมาแอวสาวก่อนมาก่อนอื่นมาจีบผู้หญิงกันนะครับผมคนนี้มีผัวยัง เฮ้ยน่าจะมีผัวแล้วว่ะอายุขนาดนี้25ไม่คุยหรอกครับผม <laughs> เดี๋ยวก่อน โอเคเกมก็ช่างมีภารกิจเหลือเกินนะครับผมให้เราแบบ จีบหญิงนะครับผมให้ทำตัวเจ้าชู้ประตูดิน เฮ้ยไอ้นี่เด็กเกินไปปะเนี่ยอายุเท่าไหร่เนี่ย เฮ้ย คนนี้15 ปีนะเนี่ยเฮ้ยคนนี้ยังจีบไม่ได้คุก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  คนนี้อินก้านะฮะ เอ้ยคนนี้หน้าแก่น่าจะมีสามีแล้วครับผมสภาพนี้ เฮ้ยแต่ว่าเขามีของขายนะไหนดูซิขายอะไรอ๋อขายไข่ไก่ฟองละ4 บาทนี่ไงผัวเขายืนจังก้าอยู่ตรงเนี้ยโอเคผมกด save ก่อนนะฮะ สวัสดีครับอินก้า ก่อนอื่นชมก่อนเลยครับผม กดชมก่อน แน่ทำเป็นไม่เล่นด้วยเดี๋ยวก่อนเห็นไหมเนี่ยในมืออะไรเนี่ย เฮ้ยเดี๋ยวแทงเดี๋ยวแทงโอเคครับผม <laughs> เรียบร้อยครับผมภารกิจแอลสาวโอ้โหต้องให้ควักมีดออกมาโชว์ โอเคครับผมก็สำหรับใน part นี้นะฮะก็ต้องขอจบเพียงแค่นี้ก่อนละกันถ้าถูกใจชอบใจในเกมนี้ยังไงก็ฝากกันกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้กับทางช่องเพื่อเป็นกำลังใจด้วยละกันแล้วก็อย่าลืมนะครับผมกดกระดิ่งเพื่อติดตามเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากทางช่องสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับบ๊ายบาย